เวลาเราอ่านข่าวเรื่องเกษตร เรื่องป่าไม้ หรือแม้แต่ข่าวเศรษฐกิจใหญ่ ๆ นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้บ่อยมาก หลายหมื่นเฮกตาร์ ซื้อที่ดินแสนเฮกตาร์ อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ แบบว่าไฟป่าเผาพื้นที่ไปกว่า หมื่น เฮกตาร์ ฟังดูใหญ่ น่ากลัว แต่นาทีนี้มีใครเห็นภาพจริง ๆ มั้งคะ ว่า หนึ่ง เฮกตาร์นี่มันใหญ่แค่ไหน แล้วหน่วยนี้มันโผล่มาจากไหนทำไมทั้งโลกถึงใช้มัน
วันนี้เราจะชวนทุกคนไปถอดรหัสเฮกตาร์กันครับ ว่าหน่วยง่ายๆ หน่วยเดียวเนี่ยแอบเล่าเรื่องใหญ่ระดับแผนที่การใช้ที่ดินทั้งโลกให้เราได้ยังไง และที่สำคัญมันเป็นลูกหลานตรงๆ ของการปฏิวัติฝรั่งเศสด้วยนะครับ
อารมณ์แบบหน่วยวัดที่เกิดจากการเมือง วิทยาศาสตร์ แล้วก็นาข้าวเราเอง <laughs> ไปกันทีละสเต็ปเลยค่ะ
ขอเริ่มด้วยคำถามพื้นฐานสุดๆ ก่อนเลยนะครับ ตกลง หนึ่ง เฮกตาร์มันคืออะไรแน่
ถ้าให้นิยามแบบเห็นภาพที่สุด หนึ่ง เฮกตาร์ คือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่แต่ละด้านยาว ร้อย เมตร รวมแล้วก็ หมื่น ตารางเมตรพอดีค่ะ
หนึ่งร้อย เมตร คูณ หนึ่งร้อย เมตร เอาเป็นว่าให้นึกถึงสนามฟุตบอลมาตรฐาน หนึ่ง สนาม ใกล้เคียงกันประมาณนั้นเลยครับ
แต่ถ้าคนไทยอย่างเราอยากเทียบกับหน่วยที่คุ้นสุดๆ อย่างไร่นะคะ อันนี้สำคัญมาก หนึ่ง เฮกตาร์เท่ากับ หกจุดสองห้า ไร่ หรือพูดให้จำง่ายๆ คือ หก ไร่ หนึ่ง งานเป๊ะๆเลยค่ะ
งั้นถ้าได้ยินข่าวบอกว่าบริษัทหนึ่งซื้อที่ดินร้อยเฮกตาร์ก็เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า ไร่ โอ้โห แค่แปลงหน่วยก็รู้เลยว่ามันใหญ่ระดับฟาร์มหรือโครงการยักษ์แล้วครับ
แปลว่าแค่เข้าใจขนาดของ หนึ่ง เฮกตาร์ เราก็เริ่มฟังข่าวโลกได้แบบเห็นภาพขึ้นเยอะเลยค่ะ
แต่ประเด็นที่ผมสงสัยมากกว่า คือมันมาจากไหนครับคำว่าเฮกตาร์เนี่ยทำไมต้องชื่อแบบนี้
คำตอบซ่อนอยู่ในชื่อเลยค่ะ เฮกตาร์เป็นการเอาสองคำมารวมกันคือ เฮกโต มาจากภาษากรีกโบราณ แปลว่า ร้อย อาร์ เป็นหน่วยวัดพื้นที่ดั้งเดิมในระบบเมตริกช่วงแรกๆ หนึ่ง อาร์ เท่ากับพื้นที่ สิบคูณสิบ เมตร หรือ ร้อย ตารางเมตรค่ะ
งั้นเฮกตาร์ก็แปลตรงๆเลยว่าร้อย อาร์ เท่ากับร้อยคูณร้อยตารางเมตร เท่ากับ หมื่น ตารางเมตร โคตรเป็นระบบ <laughs>
ใช่ค่ะ ระบบนี้ไม่ได้โผล่มาเฉยๆ แต่มาจากยุคการปฏิวัติฝรั่งเศสปลายศตวรรษที่ สิบแปด ตอนนั้นฝรั่งเศสเบื่อมากกับหน่วยวัดที่มั่วไปหมด ใช้กันคนละแบบในแต่ละเมือง เลยมีโปรเจกต์ใหญ่ปฏิรูปหน่วยวัดทั้งประเทศ
ก็เลยกำเนิดระบบเมตริกที่เราใช้กันทุกวันนี้นะครับ ใช้เมตรเป็นหน่วยฐาน ทุกอย่างโยงกับเลขฐาน สิบ เพื่อให้คิดง่าย แปลงหน่วยง่าย ไม่ต้องจำเลขแปลกๆ
ทีนี้พอมีเมตรแล้ว เขาก็ออกแบบหน่วยพื้นที่ตามมา ชั้นแรก อาร์ เท่ากับ ร้อย ตารางเมตร ชั้นถัดไปเฮกตาร์เท่ากับ ร้อย อาร์ เท่ากับ หมื่น ตารางเมตร
สรุปคือเฮกตาร์เป็นลูกหลานตรงๆของโปรเจกต์ปฏิวัติประเทศให้ใช้หน่วยเดียวเลยนะครับ ไม่ใช่แค่หน่วยพื้นที่เฉยๆ แต่เป็นผลผลิตของยุคที่เขาพยายามเอาวิทยาศาสตร์ มาจัดระเบียบประเทศทั้งประเทศ
ฟังแล้วเท่ดีนะคะ หน่วยวัดที่เกิดจากทั้งคณิตศาสตร์แล้วก็การเมือง <laughs> ไปกันทีละสเต็ปเลยค่ะ
งั้นคำถามต่อมา ในเมื่อเรามีตารางเมตร กับตารางกิโลเมตรอยู่แล้วทำไมต้องมีเฮกตาร์เพิ่มอีกให้ปวดหัวครับ
คำตอบสั้นๆเลยคือ เฮกตาร์มันอยู่ตรงกลางแบบพอดีมาก ถ้าเราใช้ตารางเมตรพูดถึงฟาร์มหรือประเทศ ตัวเลขจะยาวจนมึน ถ้าใช้ตารางกิโลเมตร เวลาพูดถึงแปลงนาแปลงไร่ มันจะใหญ่เกินไป แต่ หนึ่ง เฮกตาร์ขนาดกำลังสวยสำหรับที่ดินเกษตร ป่าไม้ โครงการใหญ่ๆ พวกฟาร์มหรือสวนยางค่ะ
แล้วก็ยังแปลงกลับไปหาหน่วยอื่นได้ง่ายด้วย แค่เลื่อนจุดทศนิยมเอา เพราะมันก็คือ หมื่น ตารางเมตร หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตารางกิโลเมตรเองครับ
ถึงแม้เฮกตาร์จะไม่ใช่หน่วยฐานอย่างเป็นทางการในระบบ เอส ไอ แต่หลายองค์กรระดับโลก เช่น องค์กรมาตราวิทยา หรือองค์กรเกษตรอย่าง เอฟ เอ โอ ก็ยอมรับให้ใช้เฮกตาร์คู่ไปกับหน่วย เอส ไอ ได้ เพราะมันสะดวกและสื่อสารง่ายในงานเกษตร ป่าไม้ สิ่งแวดล้อมค่ะ
เรียกได้ว่าเฮกตาร์กลายเป็นภาษากลางของพื้นที่เกษตรและป่าไม้บนเวทีโลกเลยครับ
มาดูแผนที่โลกกันนะคะ ว่าใครใช้เฮกตาร์กันจริง ๆ บ้าง ในยุโรปโดยเฉพาะกลุ่มสหภาพยุโรปค่ะ ใช้เฮกตาร์เป็นมาตรฐานเลย ทั้งเรื่องเกษตร การอุดหนุนเกษตรกร ผังเมืองไปจนถึงนโยบายสิ่งแวดล้อมค่ะ
ประเทศอย่างออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา แอฟริกาใต้ ก็ใช้เฮกตาร์กันเป็นหลักในงานราชการและสถิติที่ดิน
ส่วนฝั่งเอเชีย จีนเองมีหน่วยชื่อกงฉิง ที่จริงก็คือ หนึ่ง เฮกตาร์เป๊ะๆ แค่เรียกคนละชื่อเท่านั้นครับ
แล้วบ้านเราไทยเรายังใช้ไร่ งาน วากันในชีวิตประจำวัน แต่เวลาเป็นรายงานวิชาการหรือเอกสารทางการ ก็มักจะมีหน่วยเฮกตาร์ควบมาด้วย เพราะเวลาไปคุยกับต่างประเทศเขาใช้เฮกตาร์เป็นหลักค่ะ
ก็เลยต้องรู้ทั้งสองฝั่ง ถ้าฟังข่าวในประเทศเราเจอไร่ ถ้าฟังข่าวโลกเราเจอเฮกตาร์ แต่จริง ๆ แล้วมันแปลงหากันได้ตลอด หนึ่ง เฮกตาร์เท่ากับ หกจุดสองห้า ไร่ คูณหัวไม่เยอะครับ <laughs> พอเรารู้แล้วว่า หนึ่ง เฮกตาร์ใหญ่ประมาณแปลงนา หก ไร่ หนึ่ง งาน ทีนี้ลองซูมออกไปดูทั้งโลกบ้างครับ
จากข้อมูลของ เอฟ เอ โอ ถ้าเรารวมพื้นที่ดินทั้งหมดของโลก ไม่นับแอนตาร์กติกาที่เป็นน้ำแข็งนะคะ จะได้ประมาณ หมื่นสามพัน ล้านเฮกตาร์ค่ะ
หมื่นสามพัน ล้านเฮกตาร์ ตัวเลขใหญ่จนจินตนาการแทบไม่ออกเลยครับ
เขาแบ่งการใช้ที่ดินออกเป็น สาม ก้อนใหญ่ ๆ ขนาดใกล้ ๆ กันแบบน่าประหลาดใจมาก คือ หนึ่ง. ที่ดินเพื่อการเกษตรประมาณ สี่ พันแปดร้อย ล้านเฮกตาร์ สอง พื้นที่ป่าไม้ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านเฮกตาร์ สาม ที่ดินอื่น ๆ เช่น ทะเลทราย ภูเขาสูง เมือง ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านเฮกตาร์
แปลว่าประมาณ หนึ่ง ใน สาม ของพื้นโลกที่เป็นดินถูกใช้เพื่อการเกษตรแล้วนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหน่วยเฮกตาร์มันถึงสำคัญมาก เพราะมันเป็นหน่วยที่เราใช้เล่าการเปลี่ยนแปลงขนาดมหาศาลของโลกทั้งใบ
แล้วถ้าเราซูมเข้าไปดูเฉพาะที่ดินเพื่อการเกษตร ช่วงตั้งแต่ประมาณปี สองพัน ถึง สองพันยี่สิบสาม จะเจอภาพที่ซับซ้อนน่าสนใจมากค่ะ พื้นที่เกษตรรวมของโลกลดลงเล็กน้อยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์แต่ในนั้นพื้นที่เพาะปลูก cropland กลับเพิ่มขึ้นราว แปดสิบ ล้านเฮกตาร์ ขณะที่ทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ pastures ลดลงไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเฮกตาร์
คือที่เกษตรโดยรวมลด แต่ที่ปลูกพืชเพิ่ม ทุ่งเลี้ยงสัตว์หายไป แปลว่าทั้งโลกกำลังเปลี่ยนทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ให้กลายเป็นพื้นที่เพาะปลูกนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้กระจายทั่วโลกแบบเท่าๆกัน แต่ไปโตหนักๆแค่บางทวีป แอฟริกา พื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านเฮกตาร์ อเมริกาใต้เพิ่มขึ้นอีกราว ยี่สิบห้า ล้านเฮกตาร์ ในขณะที่อเมริกาเหนือกับยุโรปกลับมีพื้นที่เพาะปลูกลดลงค่ะ
แปลว่าเราไม่ได้แค่ถามว่า หนึ่ง เฮกตาร์ใหญ่แค่ไหน แต่กำลังใช้มันเป็นพิกเซลของแผนที่โลก เพื่อดูว่าโลกกำลังขยับฐานการผลิตอาหารไปที่ไหนบ้างเลยนะครับ
พอพูดถึงอาหารมันก็กลายเป็นคำถามใหญ่ของมนุษยชาติเลยค่ะ เพราะประชากรโลกเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ที่ดินมีเท่าเดิม
ตัวเลขที่น่าตกใจคือ ถ้าเราคิดพื้นที่เพาะปลูกเฉลี่ยต่อคนนะครับ ปี สองพันหนึ่ง โลกมีที่ดินเพาะปลูกเฉลี่ย ศูนย์จุดสองสี่ เฮกตาร์ต่อคน พอถึงปี สองพันยี่สิบสาม เหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เฮกตาร์เท่านั้นเอง
ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เฮกตาร์ต่อ หนึ่ง คน ถ้าแปลงเป็นไร่ก็คือประมาณ หนึ่ง ไร่กว่าๆต่อคน สำหรับใช้ผลิตอาหารเลี้ยงเราไปทั้งปีค่ะ
ฟังแล้วแอบรู้สึกว่าที่ดินเราน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันไม่ได้มืดมนขนาดนั้น
เพราะอีกตัวเลขหนึ่งที่วิ่งสวนทางขึ้นมาคือ ผลิตภาพของที่ดิน หรือมูลค่าการผลิตทางเกษตรที่สร้างได้จากที่ดินแต่ละเฮกตาร์ ในช่วงเวลาเดียวกัน ผลิตภาพนี้เพิ่มขึ้นมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกเลยค่ะ
สรุปง่ายๆ คือ ที่ดินเฉลี่ยต่อหัวลดลง แต่ของที่เราผลิตจาก หนึ่ง เฮกตาร์เพิ่มขึ้นเยอะมาก
แนวคิดนี้เขาเรียกว่าการเกษตรแบบเข้มข้น agricultural intensification ค่ะ คือการพยายามรีดประสิทธิภาพจากที่ดินผืนเดิมให้ได้มากที่สุด ด้วยเทคโนโลยี ปุ๋ย พันธุ์พืช ชลประทาน และระบบเกษตรใหม่ๆ
ก็เลยวนกลับมาที่เฮกตาร์อีกครั้ง หน่วยนี้ไม่ได้แค่บอกว่าพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ แต่มันคือเวทีที่ใช้เล่าเรื่องใหญ่ ๆ ว่า โลกกำลังย้ายฐานการเพาะปลูกไปที่ไหนบ้าง เรากำลังใช้ที่ดินคุ้มขึ้น หรือกดดันธรรมชาติมากขึ้น แล้วคำว่าเข้มข้นในเกษตรนี่ ในระยะยาวมันจะโอเคกับระบบนิเวศไหม
คำถามสุดท้ายพวกนี้นี่แหละค่ะ ที่จะผุดขึ้นมาในหัวทุกครั้งที่เราได้ยินข่าวว่าพื้นที่ X ล้านเฮกตาร์กำลังเปลี่ยนไป
ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นตอน วันนี้เราเริ่มจากคำถามง่าย ๆ เลยนะครับ เฮกตาร์คืออะไร
แล้วพอเราค่อยๆ แกะออกมา ก็เจอว่ามันเป็นหน่วยที่เกิดจากยุคปฏิวัติฝรั่งเศส ตั้งใจออกแบบให้เข้ากับระบบเมตริกฐาน สิบ ขนาดพอดีสำหรับเล่าพื้นที่เกษตร ป่าไม้ และการใช้ที่ดินของโลก แล้วทุกวันนี้มันกลายเป็นภาษากลางที่องค์กรมหึมาทั้งหลายใช้สื่อสารกัน
แต่ที่ผมชอบที่สุดคือ แค่เรารู้ว่า หนึ่ง เฮกตาร์เท่ากับ หกจุดสองห้า ไร่ เท่ากับ ร้อยคูณร้อย เมตร เวลาเราได้ยินข่าวไฟป่า หมื่น เฮกตาร์ หรือแอฟริกาเพิ่มพื้นที่เพาะปลูก เจ็ดสิบห้า ล้านเฮกตาร์ เราจะไม่ได้แค่ฟังผ่านๆ แต่เห็นภาพว่าโลกกำลังเปลี่ยนหน้าตายังไงจริง ๆ ครับ
สุดท้ายหน่วยวัดเล็กๆ อย่างเฮกตาร์ก็เลยกลายเป็นเหมือนพิกเซลบนแผนที่โลก ที่ช่วยให้เราเห็นว่ามนุษย์กำลังใช้ที่ดินแบบนี้แบบไหน จะพาเราไปสู่อนาคตที่เลี้ยงคนได้อย่างยั่งยืน หรือกดดันธรรมชาติจนเกินรับไหว
แล้วคำถามพวกนี้นี่มันไม่ได้มีคำตอบง่ายๆเลยครับ แต่สิ่งที่เราทำได้แน่ ๆ อย่างน้อยคือ เข้าใจตัวเลขที่เราเห็นในข่าวให้ลึกขึ้น เริ่มจากหน่วยเล็กๆ แบบเฮกตาร์นี่แหละ
คราวหน้าได้ยินคำว่าเฮกตาร์อีกที ลองนึกถึงทั้งเรื่องราวประวัติศาสตร์ การเมือง วิทยาศาสตร์ และก็อนาคตของระบบอาหารโลกไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ